อาตมาภาพ เป็นลูกครึ่ง ถ้าโยมดูหน้าตาแล้วก็ไม่น่าจะคิดอย่างนั้น แต่ลูกครึ่งในที่นี้หมายถึงว่า โยมพ่อเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราช และโยมแม่เป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็คือเป็นลูกครึ่ง พ่อใจพระแม่เป็นเมืองคนดี และก็ได้เกิดมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ ทางพุทธสมาคม ให้ มาปาฐกถาเรื่องศีลธรรมของยุวชน คือสันติภาพของโลก ญาติโยมทุกๆท่าน ปัญหาปัจจุบันปัญหาสังคมไทย ถ้าเราดูตามข่าวหนังสือพิมพ์ โทรทัศน์หรือโซเชียลต่างๆเราจะเห็นได้ว่ามีปัญหาสังคมไทยทวีความรุนแรง และมีความหลากหลายมากเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน หากเราติดตามข่าวสาร จะเห็นว่า มีคดีเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนเกิดขึ้นแทบทุกวัน เกือบจะกลายเป็นกิจวัตรประจำวันไปเสียแล้ว ปัญหาที่ว่า จะทำอย่างไร ที่เราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ของเยาวชนไทยของเรา ให้ลดน้อยถอยลงไป หรือไม่เกิดขึ้นในสังคมไทยอีก หลวงพ่อพุทธทาส ได้กล่าวว่า ศีลธรรมของยุวชน คือสันติภาพของโลก ท่านทั้งหลาย เคยสังเกตไหมว่าทำไมหลวงพ่อพูดว่า ศีลธรรมของยุวชน หลวงพ่อไม่ได้พูดว่าศีลธรรมของเยาวชน สังเกตไหมว่า มันแตกต่างกันตรงไหน แต่เวลาเราใช้เราจะเอามาใช้ง่ายๆบอกว่าศีลธรรมของเยาวชนคือสันติภาพของโลก แต่หลวงพ่อไม่ได้พูดอย่างนั้นหลวงพ่อบอกว่าศีลธรรมของยุวชน ไม่ใช่เยาวชน ศีลธรรมของยุวชน คือสันติภาพของโลก เยาวชน หมายถึงบุคคลที่เกินสิบห้าปี ถึงสิบแปดปีนี้เราเรียกว่าเยาวชน ยุวชนหมายถึงเด็กตัวเล็กๆที่หัดเดิน ออยู่ระหว่างห้าปีถึงสิบ สิบเอ็ดปี นี่ในพจนานุกรมเขาบอกว่ายุวชน แต่คำว่ายุวชนของหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ย หลวงพ่อไม่ได้หมายว่าเด็กหัดเล่นหัดเดิน แต่หลวงพ่อหมายความว่า ยุวชนก็คือ ยังอ่อนแอ ยุวชนคือยังอ่อนแอ อ่อนแอในที่นี้ ไม่ได้หมายความว่าอ่อนแอทางร่างกาย หากแต่ภาษาธรรมหมายถึงว่าอ่อนแอทางจิตใจ เพราะฉะนั้นคำว่ายุวชนในที่นี้หลวงพ่อได้ตีความหมายว่า อ่อนแอทางจิตใจ เพราะจิตใจที่ขาดภูมิธรรมภูมิคุ้มกันทางศีลธรรมนั้น ไม่สามารถที่จะทนต่อกิเลสของเชื้อโรค ในที่นี้ก็คือกิเลส ที่แทรกซึมจากภายนอกเข้าสู่กระแสจิตใจได้ เราเห็นได้ว่าในปัจจุบันโลกแห่ง โซเชียลต่างๆเนี่ยเหมือนเด็กที่ใช้โทรศัพท์เนี่ย เขาจะมีการอัปเดตไปเรื่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆยิ่งสูงขึ้นยิ่งมีวิวัฒนาการหรือนวัตกรรมที่สูงขึ้นเด็กจะเปลี่ยน นี่เขาเรียกว่าโดนกระแสกิเลส เข้าไปซึมซับ แม้ว่าแฟชั่นเกาหลี หรือต่างประเทศเข้ามาเด็กก็จะซึมซับได้อย่างรวดเร็ว เพราะความอ่อนแอ ทางจิตใจนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ถ้าหากจิตใจยังอ่อนแอหมายถึงยุวชนทั้งนั้น เด็กหรือผู้ใหญ่ถ้าอ่อนแอทางจิตใจ ก็คือยุวชน ไม่ใช่ว่าเราแก่แล้วอายุมากแล้ว แต่ถ้าอ่อนแอทางจิตใจเราเรียกว่ายุวชนตามภาษาธรรม ที่หลวงพ่อพุทธทาสได้กล่าวว่า ญาติโยมทั้งหลาย เมื่อใดก็ตามที่จิตใจของบุคคลเหล่านี้อ่อนแอ ย่อมเป็นเหตุให้โลกของเราไร้สันติภาพ สถานการณ์ในสังคมปัจจุบัน ลูกไม่เคารพพ่อแม่ ศิษย์ไม่เคารพครูบาอาจารย์ เพื่อนไม่จริงใจต่อเพื่อน ยุวชนทุกคนไม่เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ และศาสนิกไม่เคารพต่อพระศาสดา นี่ไงจึงทำให้โลกของเราเนี่ยไม่มีความสงบ ไม่มีความสงบ สันติภาพไม่มี เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ยุวชนมีศีลธรรม รู้จักดำเนินชีวิตที่ดีงามด้วยตนเอง จึงเป็นเครื่องประกันได้ว่า จะช่วยให้สังคมและประเทศชาติดำรงอยู่อย่างสันติสุข เพราะศีลธรรมของยุวชน ก็คือสันติภาพของโลก จะช่วยให้สังคมของเรา ช่วยให้ยุวชนมีศีลธรรมนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีกัลยาณมิตรที่ให้การศึกษา ให้มีการเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนา รู้จักคบคนและร่วมสังคมอย่างกัลยาณธรรม เหมือนอย่างที่ พุทธสมาคม จัดก่อนเปิด อาตมานั่งดูตลอด มีการสาธิต ในการตั้งแต่เริ่มตั้งแต่จุดธูปเทียนจนกระทั่งศาสนพิธีต่างๆ ซึ่งเราไปในงานหลายงานเราจะไม่เห็นแบบนี้ และฉลาด พุทธสมาคมฉลาด ทำพิธีให้ประธานได้เห็น เพราะถ้าประธานเปิดก่อนประธานก็จะกลับ ก็จะไม่ได้เห็นพิธีเหล่านี้ มีการสาธิตก่อนที่จะมีพิธีเปิด ทำให้ประธานได้เห็น ได้มองว่าสิ่งเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่ง ที่สังคมของเราจะต้องฟื้นฟู เราไปในงานต่างๆจะมีการละเล่น มีการแสดง มีการโชว์ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ซึ่งตามแต่งานนั้นๆจัดแต่พุทธสมาคมสมเกียรติและสมศักดิ์ศรีเป็นอย่างยิ่งในการจัด แทนที่จะมีการโชว์อะไรต่างๆ แต่โชว์เรื่องของศาสนพิธี ซึ่งทำให้เราได้กลับมามองดูว่า ศีลธรรมของของเยาวชนเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่ง เริ่มตั้งแต่ไหว้พระเป็นไหมเด็กเดี๋ยวนี้ว่านะโมสามจบยังไม่ครบเลย เพราะเรามุ่งเน้นแต่ในเรื่องอื่นๆให้เก่งอย่างอื่น หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าการเดินทางสมัยก่อนเราต้องใช้เกวียน เป็นพาหนะในการเดินทาง เกวียนหนึ่งเล่มต้องใช้งัวสองตัว ในการลากจูง เพราะถ้าใช้งัวตัวเดียว งัวมันจะวนอยู่กับที่มันไม่เดินไปข้างหน้า จึงจะต้องใช้งัวสองตัวเพื่อที่จะลากเกวียนให้ไปสู่จุดหมายตามที่เราต้องการ งัวสองตัวของหลวงพ่อพุทธทาสนี้ก็คือหนึ่ง ความเก่ง และสองความดี อาตมาไปพูดไปบรรยายเรื่องนี้กับทุกโรงเรียน ว่าเก่งอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีความดีควบคุมด้วย ต้องใช้งัวสองตัว ถ้าเด็กเก่งอย่างเดียว เด็กคนนั้นจะเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น จะโกง ด้วยความเก่งที่ตัวเองมี จะเอาเปรียบจะเห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้น ต้องมีความดี คืองัวอีกตัวหนึ่งควบคุมความเก่ง เก่งได้แต่ต้องเก่งอย่างมีคุณธรรม เก่งอย่างเอื้อเฟื้อมีจิตอาสาไม่เห็นแก่ตัว นี่คืองัวสองตัวที่หลวงพ่อพุทธทาสได้กล่าวเอาไว้ เพราะฉะนั้นศีลธรรมของเยาวชนเนี่ย คือสันติภาพของโลกเราต้องฝึกให้เด็กมีความอ่อนน้อมห้าดี หลวงพ่อบอกว่าห้าดีหนึ่ง ต้องฝึกให้เด็กเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ สองต้องฝึกให้เด็กเป็น ลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ สามต้องฝึกให้เด็กเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน สี่ต้องฝึกให้เด็กเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติและห้า ต้องฝึกให้เด็กทุกคน เคารพต่อคำสั่งสอนของพระบรมศาสดา นี้คือห้าดี ให้เด็กให้โดยเฉพาะชาวพุทธเนี่ยเราจะต้องรณรงค์ในเรื่องของให้เด็กเป็นพุทธมามกะให้ได้ เป็นพุทธมามกะเป็นสาวกที่ดีของพระพุทธเจ้าให้ได้ ท่านทั้งหลาย อาตมาตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่า สุราษฎร์ธานีเมืองคนดี ณ วันนี้ เด็กยังไม่รู้เลยว่าเมืองคนดี สุราษฎร์ธานีเป็นอย่างไร ทุกครั้งที่อาตมาเข้าไปในโรงเรียนอาตมาจะพูดอยู่เสมอว่า สุราษฎร์ธานีแปลว่าอะไร ใครเป็นคนตั้งให้ อาตมาจะพูดเรื่องนี้อยู่ย้ำอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะเล่าความเป็นมาของสุราษฎร์ธานี ทำไมเราต้องพูดแบบนี้ หนึ่งต้องสร้างความภาคภูมิใจก่อน ประวัติศาสตร์นี้สำคัญ อาตมาบอกว่าประวัติศาสตร์ของเรานี่สำคัญมาก สำคัญอย่างไร อาตมาเคยบอกเด็กว่า สุราษฎร์ธานีเมืองคนดีเนี่ย เมื่อก่อนเรามีแต่เมืองชัยยา เรามีแต่เมืองท่าทอง เรามีแต่เมืองเวียงสา อาตมาจะเล่าให้ฟัง ทำไมเราต้องเล่าอย่างนี้ เพราะที่อาตมาศึกษามาจากครูบาอาจารย์ ท่านบอกว่า จังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรา เจ้าเมืองศรีวิชัย เดินทางมาจากอินเดีย แล้วมาตั้งรกรากที่อำเภอคีรีรัตน์นิคม วันหนึ่งกษัตริย์ศรีวิชัย ประพาสป่าล่าสัตว์ไปเจอภูเขาหน้ายักษ์ ซึ่งที่เราเรียกต่อมาว่าเขาราหู กษัตริย์ศรีวิชัยตกใจ ให้โหรทำนายบอกว่าเมืองนี้เมืองรักเมืองยักษ์อยู่ไม่ได้แล้วพระเจ้าค่ะ กษัตริย์ศรีวิชัยก็เลยยิงธนูไปห้าร้อยดอก ห้าร้อยดอกแรกไปตกที่ชัยยา ตั้งเมืองชัยยา ห้าร้อยดอกที่สองไปตกที่เวียงสา ตั้งเมืองเวียงสา ห้าร้อยดอกที่สามไปตกที่เมืองท่าทอง ตั้งเมืองท่าทอง นี่คือเล่าความเป็นมา และต่อมาถึงสมัยรัชกาลที่หก ก็รวบเมืองสุราษฎร์ธานีมาอยู่ที่บ้านดอนของเรา และตั้งชื่อว่าสุราษฎร์ธานีเมืองคนดี บอกว่าปู่ย่าตายายของเราเนี่ยต้องเป็นคนดี ปู่ย่าตายายของเราต้องมีศีลธรรม เขาเลยตั้งชื่อว่าเมืองคนดี เป็นนามพระราชทาน วันนี้ลูกหลานของเรา เป็นลูกหลานคนดีแล้วหรือยัง อาตมาเพิ่งเข้าไปในสถานพินิจเมื่อไม่กี่วันก็จะพูดเรื่องเหล่านี้ ให้เด็กได้มีความคิดบอกว่าถามร้อยคนเด็กทุกคนยกมืออยากเป็นคนดีร้อยคน แต่ว่าการเป็นคนดีนั้นเป็นอย่างไร การเป็นคนดีคนเป็นอย่างไร อาตมาติดตามข่าวสารของพุทธสมาคมอยู่ตลอด ไปอบรมนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆมากมาย อาตมายังชื่นชม ตอนที่อาตมายังแข็งแรงเนี่ยก็จะออกอบรมนักเรียนทุกโรงเรียนครูหลายท่านเกษียณหมดแล้วก็คงจะเคยเห็น อบรมแปดสิบสี่พรรษาแปดสิบห้าโรงเรียนอบรมหมดทุกอย่างพอเห็นพุทธสมาคมทำเนี่ยทำให้เรานึกถึงคือส่วนใหญ่ก็เป็นผู้บริหารโรงเรียนสถานศึกษายังมีไฟอยู่ แล้วก็มารวมตัวกัน ให้ความรู้กับนักเรียนโรงเรียนต่างๆเพื่ออะไรเพื่อสร้าง ศีลธรรมให้กับเยาวชนอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นการสาธิต สิ่งเหล่านี้ ญาติโยมทั้งหลาย เราได้เห็นแล้วว่าธรรมะเป็นสัจธรรม ท้าพิสูจน์ให้ไม่บังคับอย่างไร้เหตุผล แม้ว่าการปฏิบัติการศึกษาอาจจะไม่ทำตัวให้ผู้ศึกษาและสังคมดีแบบพลิกฝ่ามือ แต่จำไว้เถิดว่าการทำเช่นนี้เหมือนเป็นเหตุเป็นปัจจัยพร้อมที่จะหมุนสังคมไปสู่ความสันติไมตรี ด้วยความร่วมมือของยุวชน ดังคำกล่าวของหลวงพ่อพุทธทาสที่กล่าวไว้ว่าศีลธรรมของยุวชนคือสันติภาพของโลก อาตมาภาพขออนุโมทนา ต่อคณะกรรมการพุทธสมาคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งมีท่านณรงค์เสมียนเพชรท่านนายกพุทธสมาคม ที่ได้ร่วมกับคณะกรรมการช่วยกันฉีดวัคซีนให้กับยุวชนตามโรงเรียนต่างๆที่ผ่านมาเห็นแล้วชื่นใจ ที่พุทธสมาคมได้มีวิชั่น มองกลางการไกลในการที่จะพัฒนาอบรมสร้างทักษะให้กับเยาวชนของเราสร้างคนดีต้นแบบขึ้นในสังคม เพราะฉะนั้นสมแล้วที่ หลวงพ่อพุทธทาส ได้กล่าวว่าศีลธรรมของยุวชนคือสันติภาพของโลกท้ายที่สุดของการปาฐกถานี้ขอให้ทุกท่านทุกคน จงช่วยกัน อาตมามีความคาดหวังว่าทำคนเดียวไม่ได้ทำกลุ่มเดียวไม่ได้ เราอยู่บ้านก็สอน ลูกหลานในครอบครัว ว่า สุราษฎร์ธานีเมืองคนดีลูกต้องเป็นคนดีนะให้สมกับที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของสุราษฎร์ธานีมีความคาดหวังว่าถ้าทุกคนทุกครอบครัวช่วยกันแล้วสังคมสุราษฎร์ก็จะเป็นเมืองคนดีสมตามนามพระราชทาน ในท้ายที่สุดนี้ขออนุโมทนา ในความตั้งจิตตั้งใจของคณะกรรมการพุทธสมาคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ได้จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีในครั้งนี้ขอให้ทุกท่านจงมีพลานามัยสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงมีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติพิพัฒนมงคลไพบูลย์พูนผล คิดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยกุศลและไซ ขอความคิดความปรารถนาสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเทอญ
สาธุนะครับ ก็ที่จบลงนั้นเป็นการสังเวยคถาของพระครูวินัยธรทวีศักดิ์สิริปัญโย